มีเรื่องมาเตือนภัยสาวๆด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะจริงๆก็เตือนภัยทุกคนเลยนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราเข้าถึงกันง่ายมากขึ้น
นะครับ อืม
ทำความรู้จักกันง่ายมากขึ้นคือ
แชทใช่ไหม
แค่แชทแค่ปลายนิ้วสัมผัสจริงๆนะคะบางทีทักมาใน
อ่า
Messenger Facebook บ้างทักมาใน LINE บ้างทักมาใน Instagram บ้าง
ครับ
ล่าสุดนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสาวชาวลาวค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหใช้โปรไฟล์รูปใน Facebook นะหน้าตาดีเลยล่ะ
อืม
ก็ทักแชทมาคุยกันเป็นเดือนนะ
ครับ
คุยกันอยู่เป็นเดือนแต่ว่าไม่ได้เจอกันนะคะแล้วก็นัดเจอกันปรากฏว่าเธอถูกหลอกไปข่มขืนนะคะเธอเตรียมแจ้งความแล้วด้วยสาวชาวลาวรายนี้ร้องเรียนผ่านสื่อค่ะแล้วก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านทาง Facebook ผู้ชายคนนั้นใช้ชื่อว่าบิ๊กค่ะรูปโปรไฟล์นี่ดูดีเลยเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดีนะคะคุยกันมานานกว่า1เดือนระหว่างนั้นเนี่ย ผู้ชายก็ขอยืมเงินเธอนะหลายครั้งด้วยติดหนี้บ้างขับรถไปชนคนอื่นบ้างต้องจ่ายค่าเสียหายบ้าง ก็ให้ยืม ไปกว่า 10,000 บาท ต่อมาเธอบอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากคุยต่อแล้วไม่อยากไปต่อก็เลยขอยุติความสัมพันธ์แต่ผู้ชายคนนี้ก็พูดจาหวานล้อมจนเธอใจอ่อนนะคะผู้หญิงอะเนาะเราก็ใจอ่อน
อืม
นัดเจอกันที่รีสอร์ทในอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ก็ยอมไปนะไปจากเธออยู่ภาคกลางนะคุณอยู่ในจังหวัดภาคกลางก็ยอมไปเจอที่ขอนแก่นค่ะตามที่นัดไว้20มีนาคม
ครับ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าเดี๋ยวให้พี่ชายมารับไปที่รีสอร์ทนะ จากนั้นก็มีผู้ชายรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำดูน่ากลัวเลยมารับเธอไปที่รีสอร์ทแล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวรอเป็นเพื่อนก็นั่งรอเป็นเพื่อนอยู่ในห้อง เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงค่ะผู้ชายคนนี้บอกว่า ฉันนี่แหละคือหนุ่มคนที่คุยกับเธอมานานแต่ฉันใช้รูปโปรไฟล์คนอื่นเอาไว้เล่นเกมโอ้โห
อ้าว คือรูปไม่ตรงปกอะเอาง่ายๆ
ถูกต้องค่ะแล้วใช้กำลังบังคับขืนใจเธอ4ครั้ง
อืม
ตั้งแต่เช้าวันพุธจนถึงบ่ายวันพฤหัสค่ะเธอพยายามขัดขืนแล้วแต่สู้แรงไม่ไหวจริงๆ
หนูก็เลยถามว่าอ้าวแล้วพี่ แล้วคนที่ชื่อบิ๊กไปไหนไม่มีหรอกเขาบอกก็พี่นี่แหละหนูก็เลยถามว่าอ้าวแล้วพี่เอารูปคนอื่นลงทำไม เขาบอกว่าพี่เอาลงเล่นเกมเฉย หนูก็ว่าจะโทรหาพ่อของทีนี้ แล้วเขาก็จับโทรศัพท์หนูเพี้ยงลงพื้นแล้วก็โดดเหยียบ และหนูเอาขึ้นมาโทรอีกครั้งหนึ่งเขาให้โทร แต่เวลาที่ ก็มีแบบทะเลาะกันเถียงกัน เขาก็ไม่ยอมเขาจะเอาหนูให้ได้
ซึ่งเธอบอกด้วยนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยทวงเงินคืนด้วยนะแต่คนร้ายบอกว่าไม่มีเธอบอก1,000ก็ยังดีจะเอาเป็นค่ารถกลับบ้านคนร้ายก็ให้เงินมาแล้วก็พามาส่งที่บขส.จากนั้นขับรถหลบหนีไปเธอเลยอยากมาร้องเรียนผ่านสื่อค่ะแล้วก็เข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรบ้านไผ่ในวันนี้นะคะมีการรวบรวมหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ภาพใบหน้าของผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ
อืม อีกหนึ่ง